สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจัดมาให้กับพี่นะครับกับวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่จือนะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับ EP กลางวันนี้นะครับ ก็อย่างรุ่นนี้นะครับก็มีหลายเกจินะครับที่ร่วมพุทธาภิเษกก็มีเช่นนะครับนะพระอาจารย์เนี่ยฮะ นี่ฮะพระอาจารย์สุริยันนะครับหลวงปู่จือนะครับ พระปู่มหาศิลานะครับ มหาตุ้มและพระอาจารย์สุชาติครับนะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่จือ EP วันนี้ครับก็น้องก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆนะครับนะได้รับชมกันนะครับ 20 กว่ารายการนะครับ เดี๋ยวมาลองรับชมดูว่าชอบถูกใจรายการไหนกันบ้างนะครับ วันนี้ก็จัดมาให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับนะชอบถูกใจตรงไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาชมรายการที่ 1 กันเลยครับ รายการที่1นี่ครับขอนำเสนอเป็นองค์นี้ครับนะโอ้โหนะแต่ละรายการสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆนะครับลองเลือกชมดูได้นะครับ เนี่ยฮะถ้าองค์ไหน250 บาท สามารถจับคู่ 400 บาทได้เลยนะครับแต่องค์ไหน 300 สามารถจับคู่ 500 บาทได้เลยนะครับน้องพิเศษให้ รายการนี้ครับรายการที่1นะครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรนะฮะกำไลทอง2ดอกนะครับแล้วก็สะดือมีก้อนน้ำทองโรยผงงาช้างครับนี่ก้อนน้ำทองนะพี่ นี่ฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลข41นะครับรวมกันได้5นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่250 บาทพอนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2ครับรายการที่2เป็นรายการเดียวกันเลยนะครับพี่นะครับเป็นรายการเดียวกันเลยนี่ นะฮะเป็นรายการเดียวกันเลย แต่รายการเนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์พุทธศิลป์ครับเป็นพิมพ์จะออกทรงอ้วนหน่อยนะครับเป็นกระหนกข้างแต่องค์แรกก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้นี่จัมโบ้กระหนกข้างกับพุทธศิลป์กระหนกข้างนะครับในลองชมดูนะครับรายการนี้เลข code number 58นะครับนะแบ่งปันเท่ากันนะพี่นะ250 บาทยกคู่400นะลองเลือกชมดูพี่นะฮะรับรองถูกใจพี่ๆเป็นที่แน่นอนนะครับ ก็มาครับรายการต่อไปนะครับนะเป็นรายการที่3นี่ครับ รายการที่3มาเป็นองค์นี้ครับนะสวยๆเหมือนกันนะเลข code number หมายเลข56ครับเลข code number หมายเลข56นะครับรายการนี้พี่นี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำใบลานตะกรุดเงินกระทองนะฝั่งเงินหนึ่งฝั่งทองหนึ่งนะครับโรยผงตะไบทองครับรายการนี้เลข code number 56รายการนี้แบ่งปันที่250 บาทนะครับรายการที่3ครับ ต่อมาครับรายการที่ 4 ครับนี่รายการที่ 4 ฝังพระนาคปกเลข code number หมายเลข 49นี่ฮะเลข code number หมายเลข 49 รายการนี้เป็นเนื้อดำไปลานคุกว่านมงคล 108 นะครับ นี่ฮะด้านหลังมีนาคปกด้วยนะพี่นะน้องขอแบ่งปันที่250 บาทนะครับรายการที่ 4 นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 5 นะครับพี่ชายรายการที่ 5 นี่องค์นี้เลยองค์นี้สวยๆเลยรายการที่ 5 นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้โรยผงตะไบทองนะฮะฝังตะกรุดดงหน้าแข้งนะครับเลข code number หมายเลข 44นะครับเลข code number หมายเลข 44 ครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับ รายการที่ 5 นะครับรายการนี้เนื้อขาวพุทธคุณนะฮะตะกรุดเงินคู่นะครับนี่ฮะ เลข code number 44 เลขเบิ้ลด้วยครับรายการนี้ขอที่250 บาทนะครับ250 บาทนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์เดียวกันครับพี่นะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับแต่เป็นพิมพ์จัมโบ้เลข code number เลข74ครับนะองค์ละ250 บาทยกคู่400นะครับราคาแบ่งปันพี่ๆนะครับเอาไปบูชากันแล้วรุ่นนี้หลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกด้วยนะครับบอกเลยว่างานสวยงามมากพี่ๆนะถึงจะถึงพี่ๆแล้วนะถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับ รายการที่6นะครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปเป็นรายการที่ 7 ครับ รายการที่ 7 ครับรายการนี้นี่ฮะเนื้อขาวพุทธคุณแน่นอนรายการนี้เลข code number หมายเลข9องค์หน้าดำลงรักปิดทองครับ รายการนี้เลข9นะครับน้องขอที่300พอนี่ครับเลข9ตัวเดียวหลักเดียวน้องขอที่300 บาทพอพี่นะรายการที่7นะครับนี่ฮะซื้อสวยเลยนะครับ รายการที่8นะครับ นี่ฮะโอ้โหรายการนี้ก็อีกหนึ่งรายการนะครับตอนนี้เหลืออยู่องค์เดียวเท่านั้นพี่รายการนี้มาก่อนเป็นรายการยอดนิยมเลยรายการนี้เป็นเนื้อดำมหามงคลนะครับเป็น น้ำทองโบราณนะครับทั้งองค์นะครับเป็นชุบน้ำทองโบราณทั้งองค์เลข code number หมายเลข10นะครับเพราะเป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการพิเศษ item ลับเลข code number หมายเลข10จัดสร้างน้อยนะครับเป็นจัมโบ้นะรายการนี้ครับนะผมขอเพียงแค่280 บาทพอพี่นะครับรายการที่8นะครับ รายการที่9ครับรายการที่9มาเป็นองค์นี้ครับพี่ชายครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงธูปนะครับ9วัดศักดิ์สิทธิ์กำไลทอง2ดอกนะฮะสะดือก้อนน้ำทองเลข code number หมายเลข69ครับด้านหลังมีมวลสารด้วยครับแน่นๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้250 บาทพอครับรายการที่9 ต่อมาครับรายการที่10ครับพี่ชายนะอีกหนึ่งรายการโอ้โหนะเด็ดเด็ดกันเลยพี่ชายรายการนี้เนื้อเทาผงธูปนะครับกระไรข้อมือนะครับด้านหลัง ลุ้นฝังพระนาคปกเซอร์ไพรส์พิเศษครับโอ้โห แล้วที่สำคัญนะเลข code number หมายเลข9ด้วยครับรายการนี้น้องแบ่งปันเบาๆพอครับน้องแบ่งปันที่300บาทเลข code number หมายเลข9ตัวเดียวหลักเดียวนะครับรายการที่10นะครับเอาไปพี่300บาทพอนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่11ครับโอ้โหรายการที่11นะครับฝั่งพระปิดตาเลข code number หมายเลข46ครับรายการนี้เนื้อก้นครกมหาชนวนมวลสารกำไลทอง2ดอกสะดือก้อนน้ำทองฝั่งพลอยฝั่งพระปิดตาครับรายการนี้ฝั่งพระปิดตาเลข code number หมายเลข46รายการนี้น้องขอที่350บาทพอครับรายการที่11นะครับโอ้โหจวดๆเลยพี่ชายนี่ครับ ต่อมารายการที่2รายการนี้เนื้อดำใบลานนะครับนาสะดือก้อนน้ำทองกำไลข้อมือถีทองเลข code number หมายเลข373ครับเลข code number หมายเลข73ครับรายการนี้รายการที่12ครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่250บาทครับรายการที่12นะครับอย่าลืมนะองค์ไหน300ยกคู่500ได้เลยองค์ไหน250ยกคู่400ได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายรายการนี้เป็นรายการที่13ครับโอ้โห13มาเป็นพิมพ์จัมโบ้สวยๆอย่างนี้เลย รายการนี้นะครับเป็นเนื้อองค์น้ำตาลกนกน้ำตาลนะครับณวนเวียนนะครับกำไลทองคู่รายการนี้เลข code number หมายเลข48 58นะ58นะพี่ตอกโค้ดพิเศษนะครับรายการนี้250บาทเท่านั้นครับพี่รายการที่13 250บาทเท่านั้นพี่เอาไปบูชากันได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะโอ้โหรายการนี้โอ้โหเลข code number หมายเลข44เลขเบิ้ลด้วยนะรายการนี้เป็นเนื้อทองดำใบลานนะฮะสะดือก้อนน้ำทองโรยผงตะไบโรยพลอยเสกด้านหลังนะที่สำคัญที่เด็ดมวลสารอย่างนี้คือข้าวก้นบาทนะครับโอ้โหข้าวก้นบาทเลข code number หมายเลข14ด้านหลังมีข้าวก้นบาทแบบนี้พี่ไม่เก็บได้ไงครับรายการนี้มวลสารแน่นๆขอที่300บาทพอพี่ชายรายการที่14ครับนะต่อมาครับรายการที่15ครับนี่รายการที่15รายการนี้เนื้อเทาผงธูปลงรักปิดทองด้านหน้าครับรายการนี้เลข code number หมายเลข24ครับรายการนี้250บาทเท่านั้นนะ250บาทนะพี่รายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการที่16ครับรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับรายการนี้กำไลข้อมือเงินแท้ด้านหลังปิดแผ่นทองคำแท้เลข code number 18รวมกันที่9ฝังพลอยด้วยนะรายการนี้ฝังพลอยด้วยนะรายการนี้รายการที่16ครับนะ รายการนี้รายการที่6ขอที่300บาทพี่ให้กำไรเงินแท้หน่อยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่17ครับ รายการที่ 17 ครับ รายการนี้นะฮะโอ้โหเลข code number หมายเลข 28 นะ รายการนี้นะครับถ้าดูแล้วรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปแน่นอนครับรายการนี้เนื้อเทาผงธูป9วัดศักดิ์สิทธิ์กำไรเงินแท้พลอยเสกเม็ดใหญ่หลังปิดแผ่นทองครับโอ้โห รายการนี้เลข code number หมายเลข 28 ครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่ๆนะครับเพียงแค่250 บาทเท่านั้นครับรายการที่ 17 นะครับต่อมาครับรายการที่ 18 ครับพี่ชาย เนี่ยฮะ รายการที่ 18 ครับเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ นี่ฮะเลข code number เลข22ครับองค์ขาวกนกขาวณวนเวียนกำไลทองคู่ครับนี่ฮะรายการนี้สวยๆขอที่250 บาทพอพี่250 บาทได้พระบูชาสวยๆอย่างนี้เลยได้เลยนะครับรายการที่ 18 นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 19 นี่รายการที่ 19 ได้พลอยเสกสวยๆเลข code number ตัวเดียวหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรกำไลเงินคู่พลอยเสกเม็ดใหญ่หลังพระปิดตานี่หลังปิดทองโทษทีพี่หลังปิดทองเลข code number หมายเลข4ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้ให้ตะกรุดเงินแท้ตรงข้อมือกันหน่อยนะรายการนี้พอที่300 บาทพอพี่รายการที่ 19 ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ 20 ครับรายการ 20 ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะกำไลเงินคู่พลอยเสกเม็ดใหญ่หลังปิดทองลุ้น masterpiece รายการนี้เลข code number หมายเลข74ครับเลข code number หมายเลข74ครับรายการนี้ขอที่250 บาทพอครับรายการนี้ขอ250 บาทพอครับพี่รายการที่ 20 ครับ ต่อมาครับรายการที่ 21 ครับรายการ 21 รายการนี้เลข code number หมายเลข 70 เลข code number หมายเลข 70 นะครับรายการนี้รายการ 21 นะครับรายการ 21 รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูป9วัดศักดิ์สิทธิ์คลุกว่านมงคล108ครับรายการนี้ขอที่200 บาทพร้อมจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยครับ ต่อมาครับรายการที่ 22 นะครับ รายการที่ 22 ครับรายการนี้เปิดออกมา องค์เทาผงธูปนะครับนะกนกขาวณวนเวียนกำไลทองคู่นะรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆนะครับรายการที่ 22 แบ่งปันพี่ๆเลข code number ตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข 7 รายการพิเศษครับรายการพิเศษรายการนี้น้องขอ250 บาทพอแบ่งปันไปให้พี่ๆนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่ 23นี่ฮะรายการ 23 ด้านหลังมีค่าก้นบาทเลข code number หมายเลข 67 นะฮะโอ้โหดูด้านหน้าครับ รายการที่ 23 ดูด้านหน้าซะก่อนนะพี่ รายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรสะดือก้อนน้ำทองโรยผงตะไบโรยพลอยเสกฝังคลาก้นบาทมวลสาร 108 พุทธคุณ เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข 67 ครับ รายการ 23 250 บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ รายการนี้เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข 35 รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเก้าวัดศักดิ์สิทธิ์กำไลเงินแท้คู่พลอยเสกเม็ดใหญ่ครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆไปเลยครับ 250 บาท จัดให้ครับ 250 บาท น้องจัดให้เลยพี่ เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข 35 ครับ รายการนี้นะครับ รายการที่ 24 ครับ เนี่ย วันนี้ก็มาแบ่งปันนะครับ พระปิดตาปลดหนี้เศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ของหลวงปู่จื่อ พันธพุทโตนะครับ วัดเขาตะเงาะนะฮะ อีกหนึ่งเกจิที่ดังมากนะตอนนี้นะครับ และรุ่นนี้ที่สำคัญหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษก พระอาจารย์สุริยัน พระมหาตุ้มนะครับ บอกเลยว่าแค่นี้ก็ทีเด็ดเลยครับพี่นะครับ นะ สำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ